สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับผม คลิปนี้ผมก็ได้ไปเจอปัญหาหนึ่งนะครับ ก็คือผมเนี่ยเข้า Google Chrome นะครับ แล้วมันจะเป็นตัว Yahoo มาแทนนะครับผม ซึ่งสำหรับผมเนี่ยผมค้นหาด้วย Yahoo แล้วแบบไม่โอเคมากๆครับ คือไอตัว Yahoo เนี่ยมันมักจะมาแบบแฝงๆอ่ะ จะมาติดกับพวกการโหลดแอป หรือไปทำอะไรสักอย่างนะครับ ซึ่งผมก็น่าจะติดมาจากการโหลดแอปของตัว ในเครื่องเนี้ยที่ผมโหลดอยู่สักตัวหนึ่งนะครับ ก็ไม่พลาดพิงนะกันนะ โอเค แล้วถ้าเกิดเราจะเอาออกเนี่ย จะเอาออกยังไง คลิปนี้เรามีคำตอบครับผม ถ้าเกิดอยากจะเอาตัว Yahoo ออกนะครับ ให้คุณนะครับ คลิกไปที่ตัวนี้ครับผม 3 จุดครับ ในตัวไข่ปลาด้านขวาบนเนี่ย กดมาแล้วนะครับ ก็จะมีคำว่า setting นะครับผม ให้คุณกดไปเลยนะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยนะครับ ก็จะคือคำว่าการตั้งค่า เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วก็ไปดูตรงนี้ครับ Search Engine หรือเป็นภาษาไทยก็คือเครื่องมือค้นหาครับ ให้เรากดที่ Manager Search ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือจัดการเครื่องมือค้นหาและการค้นหาเว็บไซต์นะครับ กดไปเลย โอเค เราก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรามาดูตรงแถบ Search Engine นะครับ ก็จะมี Yahoo นะครับ มาอยู่ 2 ตัวนะครับ ให้คุณนะครับ ตั้งค่าตรง Google นะครับ จิ้มไปที่ 3 จุดนี้ครับปึ๊บ กดตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะทำให้การที่เราเปิดหน้าแท็บใหม่หรือการกดเข้า Google Chrome เนี่ย Yahoo มันก็จะหายไปนะครับ มันก็จะเป็น Google แทนนะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ตั้งค่า Google เป็นตัวหลักเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดแท็บใหม่กันเลย เรียบร้อยครับ Google ก็จะกลับมาให้เราใช้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วถ้าเกิดใครไม่อยากให้มันมี Yahoo เลยก็ทำตามนี้ได้เลยครับ ให้คุณครับกดไปที่ 3 จุดตรง Yahoo นะครับ กดไปครับ กด delete ได้เลย แล้วก็ยืนยันการลบครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ เป็น Yahoo เหมือนกัน ก็ลบไปครับ เรียบร้อย แค่นี้ครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการลบ Yahoo ออกจาก Google Chrome ของเรานะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับทางเราด้วย และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ